สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นอยู่ที่ปกคลิปแหละว่ามัน EP เท่าไหร่ <laughs> เพราะพี่หมอก็อาศัยเข้าไปนั่งดูเหมือนกันนะคะว่าเราทำไปถึง EP ไหนแล้วนะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ หรือโชค เอายังไงดีอะแต่จริงๆก็เน้นไปที่โชคลาภแหละ โชคลาภนะคะ ทางการเงิน ในช่วงเดือนกรกฎาอย่างปกคลิปเลยแล้วกันเนาะก็คือในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภอะไรเข้ามาบ้างหรือเปล่านะโชคลาภแบบลาภลอยอะแบบฟลุกๆอะมีใครมีเกณฑ์บ้างไหมในแต่ละสำรับนี่มีทิศทางยังไงเลือกกันให้ดีนะทำสมาธิดีๆก่อนเลือกนะคะทุกคนมันจะได้ใกล้เคียงกับพลังงานของทุกคนมากที่สุดใดๆก็ตามเหมือนเดิมเลยค่ะมีทั้งหมด3สำรับหน้าตาเดิมๆก็คือสำรับที่1สำรับที่2และสำรับที่3พลังงานล้นๆทุกสำรับขอให้ทุกคนเลือกสำรับที่ถูกใจนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครเลือกได้แล้วนะไม่ต้องรอฟังพี่หมอพูดจบก็ได้ค่ะกด time stamp ใต้คลิปไปฟังคำทำนายแต่ละสำรับได้เลยแต่ถ้าใครจะอยู่ฟังเป็นเพื่อนกันเนาะเป็นเพื่อนพี่หมอหรือว่าเพื่อนๆสำรับอื่นก็ฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะโอเคค่ะให้เวลา10วินาทีนะในการเลือกสำรับไพ่ที่ชอบเดี๋ยวพี่หมอเล่นด้วยแต่จะเลือกไว้ในใจ โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วจับเวลา10วินาทีค่ะ โอเคน่าจะเลือกได้แล้วเนาะพี่หมอเลือกสำรับที่1เอาไว้ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตหยิบสำรับที่3และ2ออกไปก่อนเหมือนเดิมเลย โอเคค่ะเรามาดูกันซิว่าโชคลาภของคนที่เลือกสำรับที่1ในช่วงเดือนกรกฎาจะมีเกณฑ์โชคลาภแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือว่ามีโชคทางการเงินแบบไหนเข้ามาบ้างไหมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกัน โอเค สมกับเป็นพี่หมอจริงๆ หมายถึงว่า พลังงานของพี่หมอนะ ใครที่เลือก สำรับที่หนึ่ง แล้ว คาดหวัง โชคลาภในลักษณะของการ เสี่ยงโชค เรามาจับมือกันก่อนค่ะ จับมือในที่นี้คือเราเป็นคนไม่มีดวงด้านนั้นเหมือนกันนะคะ คือสำรับที่หนึ่งเนี่ย พี่หมอมองว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคยังไม่มี เดี๋ยวพี่หมอไล่ไปทีละเรื่องนะ ยังไม่มีนะคะ แต่มีไหมล่ะ หมายถึงว่ามีเรื่องอื่นไหมล่ะ มีแน่นอนนะทุกคน เอาเป็นว่าเอ็นดูตัวเองจัง แล้วก็เอ็นดูคนที่เลือกสำรับที่หนึ่งจัง เรานี่ มันสายเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ ซื้อแล้วเฉียด <laughs> ซื้อแล้ว ขาดไปแต้มนึง อะไรอย่างเงี้ยนะ ในระยะเวลาเดือนกรกฎานะคะ ถ้าเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชค คนที่เลือกสำรับที่หนึ่งอาจจะยังไม่สมหวังแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเป็นโชคลาภด้านอื่นพี่หมอบอกแล้วว่ามี เช่น โชคลาภจากการทำงาน ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าค้าขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า อาชีพอิสระต่างๆ จะเหมือนกับว่าจะเด่นในเรื่องนี้มากๆนะคะ พูดง่ายๆว่าเงินมันจะเข้าดี มันมีโอกาสดีๆเข้ามาทำให้เกิดโชคทางการเงินตามมา ต้องใช้อย่างนี้นะ ก็คือมีโอกาสดีๆจากการงาน จากการค้าขาย จากรายได้เสริม จากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเข้ามาแล้วมันก็จะทำให้เกิดโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาให้กับคนที่เลือกสำรับที่หนึ่ง กับโชคอีกอย่างหนึ่งเลย ที่ขึ้นแบบเด่นๆนะคะ ก็คือโชคลาภลักษณะแบบ ของขวัญของกำนันของฝากรวมถึงลาภปาก เช่นของกินนั่นแหละ ก็จะได้เยอะหน่อยในช่วงเดือนนี้นะ แบบมีอยู่ๆก็มีคนซื้อขนมมาฝาก มีคนมาบ้าน มาชวนไปกินข้าว มาพาไปเลี้ยงข้าว หรือไปกินข้าวกับเพื่อน เพื่อนจ่าย ไปกินข้าวกับลูก จริงๆ บางคนไปกินข้าวกับลูกค้าก็ได้ แทนที่เราจะจ่ายลูกค้าจ่ายอย่างเงี้ย ก็คือมันมีโชคมีเกณฑ์อะไรในลักษณะนี้นะคะ กับโชคอีกอย่างหนึ่งที่พี่หมอเห็น ไม่รู้มันเป็นข้อดีหรือข้อเสีย แต่มันเอาเป็นว่ามันคือโชคของคุณนะคะ บางคนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของทุกขลาภในลักษณะที่เกิดเป็นปัญหามาก่อน แต่ไอ้ปัญหาเนี้ยหรือศัตรูของคุณเนี่ย ลากเอาเงินจำนวนนี้มาให้คุณ อันนี้ก็จะเป็นบางคนนะไม่ได้ทุกคนแต่ว่าพี่หมอมองเห็นแล้วกันนะคะ ก็นั่นล่ะ เอาเป็นว่าโชคลาภในเดือนกรกฎาของคนที่เลือกสำรับที่1ถ้าเกิดว่าคาดหวังในเรื่องของลาภลอยในลักษณะแบบการเสี่ยงโชคลาภเดี๋ยวก่อนนะการเสี่ยงสำหรับพี่หมอลาภลอยกับการเสี่ยงโชคไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดการเสี่ยงโชคอ่ะหรือให้พูดแบบตรงประเด็นก็คือ วันที่1วันที่16อย่างเงี้ยถ้าใครคาดหวังอะไรแบบนั้นเนี่ยในสำรับเนี้ยไม่เด่นเลยอันนี้ทำใจได้เลยแล้วพี่หมอก็ทำใจ <laughs> ก็คือมันไม่เด่นนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นไปในลักษณะอื่นอะแบบ อ่ะอย่างบางคนนะเขาลุ้นงานเนี้ยแทบตายเขาอยากได้งานนี้คุณแค่ไปคว้ามาคุณได้เลยแต่ของเขาเนี่ยนั่งลุ้นให้ตายเขาก็ไม่ได้คุณจะมีโชคในลักษณะนี้หรืออย่างที่พูดค่ะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย โชคของคุณก็คือคุณขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องลูกค้าเยอะคือมันจะสะพัดในลักษณะแบบนั้นแทนนะคะแล้วก็ลาภแบบเป็นของกำนันได้ของขวัญถูกอกถูกใจได้ของกินมีคน <laughs> พาไปเลี้ยงข้าวมีคนพาไปกินนู่นกินนี่กินนั่นเนี่ยอันเนี้ยขึ้นเด่นมาก นะโอเคอย่างน้อยๆมันก็ไม่ต้องให้เราเสียเงินแหละ มันก็เป็นโชคลาภแบบนึงนะทุกคนนะถ้าเราไม่ไปคาดหวังเฉพาะในเรื่องของวันที่1กับวันที่16นะคะคนที่เลือกสำรับที่1ก็จะได้อะไรประมาณนี้มากับอย่างที่พี่หมอบอกว่าโชคจากศัตรูเนี่ยเอาจริงๆมันออกแนวเกณฑ์ทุกขลาภถ้านึกไม่ออก พูดแบบเจาะจงลงไปก็เช่นบางทีเราไปมีเรื่องกับใครสักคนหรือว่ามีปัญหากับใครขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยปรากฏว่าเขาจะต้องมาจ่ายตังค์ให้เรานะหรืออย่างบางทีรถชนอย่างเงี้ย คู่กรณีก็ต้องจ่ายตังค์ให้เราแต่คือไม่ค่อยอยากจะทายในลักษณะแบบทุกขลาภเท่าไหร่อะค่ะคือมันเสียก่อนแล้วค่อยได้นะแต่เป็นว่ามันมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการขัดแย้งหรือไปมีปัญหาขัดแย้งกับใครก่อนนะแล้วมันก็จะได้ตามมานะคะจะเป็นไปในลักษณะนั้นไปเนาะใดๆก็ ถือว่าไม่ได้ สิ้นไร้คำว่าโชคลาภแต่อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์กับใครที่มีความคาดหวังในเรื่องของ วันที่1 <laughs> วันที่16ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเดี๋ยวนี้บางคนน่ะมาถามพี่หมออ่ะไม่ได้แบบเอาวันที่1กับ16แล้วนะ บางคนเขาเล่นกันจริงจังนะคะเขาไปเพื่อนบ้านด้วยนะคิดว่าถ้าเป็นคนที่เล่นจะเข้าใจคำนี้ เนาะซึ่งแบบว่าเอาเป็นว่าไม่ต้อง1กับ16อ่ะสายเสี่ยงโชคไม่เด่นเลยนะ เพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมถ้าคิดอยากจะลองเสี่ยง แล้วมาเล่น pick a deck อันนี้ ย้อนกลับไปดูพื้นดวงตัวเองก่อน ไม่ต้องเชื่อพี่หมอหมด 100% แต่ว่าให้ดูพื้นดวงตัวเองก็ได้ค่ะถ้าที่ผ่านมาเราเป็นคนที่แบบถูกง่าย ซื้อยังไงก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาแคร์เลยอันนี้มันเป็นดวงรวมนะใครก็เข้ามาเล่นได้แต่ถ้าเกิดว่าพื้นฐานเนี่ยโอ้โหจริงๆค่ะไม่เคยถูกเลยเฉียดไปเฉียดมาอย่างที่บอกก็นั่นแหละค่ะ เดือนนี้เราก็จะได้เก็บตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคนที่เลือกสำรับที่2นะ <laughs> ไปกันเร็วๆเลยนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่เลือกสำรับที่2เนาะ โอเคค่ะ ใครที่เลือกสำรับที่2เรามาดูกันว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ย มีเกณฑ์โชคลาภอะไรเข้ามาหาคนที่เลือกสำรับที่2บ้างหรือเปล่านะคะ พี่หมอเป็นตัวแทนหยิบไพ่นะ โอเค สำรับที่2เกริ่นอย่างนี้ ไม่เกริ่นละพูดเลย คนที่เลือกสำรับที่2คล้ายสำรับที่1สปอยเล็กน้อย ในแง่ที่ว่า ถ้ามีความคาดหวัง กับคำว่าโชคลาภไปในลักษณะของการเสี่ยงโชค ในเดือนกรกฎาเนี่ย พี่หมอมองว่าการเสี่ยงโชคของ คนที่เลือกสำรับที่2ไม่โดดเด่นพูดง่ายๆก็คือมันไม่มีอะค่ะ มันไม่มีเกณฑ์ถูก รางวัล ไม่มีเกณฑ์แบบการเสี่ยงโชค ไม่มีเกณฑ์ในลักษณะ โชคลาภแบบนั้นเข้ามา แต่เกณฑ์โชคลาภของคนสำรับที่2นี่ก็เด่นนะ ในเรื่องของการลงทุน การเจรจา คุณจะมีโชคลาภจากการลงทุน พูดง่ายๆก็คือลงทุนอะไรก็จะได้กำไรกลับมานะคะ คุณจะมีโชคลาภจากการเจรจา นั่นหมายความว่าหากคุณต้องการความช่วยเหลือ ต้องการ ประสานงานเจรจาอะไรแล้วคุณจะได้เงินมาเนี่ย คุณพูดอะไรเนี่ย คุณก็ได้มา โชคลาภจากการทำงานอันนี้ก็ยังคงขึ้นนะคะ สำหรับที่1ก็ขึ้นนะ แปลว่างานของคุณยังทำให้เงินของคุณเกิดความมั่นคงดี หรือว่าเกิดเป็นรายได้เข้ามาให้คุณได้ เป็นโชคทางการเงินให้คุณได้ บางคนสามารถเกิดเป็นรายได้เสริมได้ คือมีการทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในเดือนกรกฎาคมแล้วก็เกิดเป็นรายได้เสริมขึ้นมา ทีนี้มันจะมีโชคอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเด่นนะคะ โชคจาก คนที่เขาเอาของคุณไปอ่ะหมายความว่าลูกหนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าใครบางคนอ่ะ บางคนที่ฟังอยู่ที่เลือกสำรับที่2อะค่ะถ้าคุณเคยสูญเสียเงินจำนวนหนึ่งให้ใครไปถูกเขาหลอกถูกเขาโกงอยู่ในขั้นแบบฟ้องร้องคดีความมีเกณฑ์ที่คุณจะได้จากเขากลับมาแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยลักษณะของการได้อาจจะมาในลักษณะของการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วได้กลับมานะคะถือว่าโอเคมันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแต่มันเป็นเงินที่ฉันต้องได้อยู่แล้วมันคือลาภยังไงอะ คือถ้าเราตีความคำว่าลาภแคบๆไว้แค่ การเสี่ยงโชคแน่นอนมันไม่ได้อยู่ในหมวดนั้นแต่ถ้าเกิดเราตีคำว่าลาภหมายถึงเงินหรืออะไรที่เราได้มาแบบ เราแบบหวังอะอยากได้อะอันเนี้ยคุณได้แน่นอนนะคะก็กลายเป็นว่าคนที่เลือกสำรับที่2อาจจะมาโดดเด่นในเรื่องนั้นแทนนะกลายเป็นว่าจะมาได้ในลักษณะของ จากการลงทุนจากอะไรที่คุณเคยเสียไปสูญเสียไป แล้วคุณจะต้องได้คืนแต่ว่า เหมือนนานละไม่ได้คืนแล้วหมดบางคนหมดหวังแล้วด้วยซ้ำนะ อย่างนี้จะเรียกว่าโชคได้ไหมล่ะบางคนนะหมดหวังแล้วเงินก้อนเนี้ยแต่อยู่ๆก็ได้มาเจรจาไกล่เกลี่ยกันลงตัวหรือบางคนอาจจะไปถึงขั้น เข้าไปในชั้นศาลแล้วแต่ว่าศาลตัดสินมาเราได้รับผลประโยชน์เขาจะต้องจ่ายให้เราหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะมันเป็นเกณฑ์ที่เราจะได้ในลักษณะนี้กลับมานะแล้วก็อีกข้อนึงก็คือ อันนี้ก็คล้ายสำหรับที่1เลยค่ะก็คือเกณฑ์ในเรื่องของ ของขวัญของกำนันนะคะหลายคนหรือบางคนจะได้ในลักษณะของสิ่งของมีค่านะก็คือเราอาจจะไม่ได้มีโชคในเรื่องของโชคลาภเท่าไหร่นักแต่ว่าเราอาจจะได้เป็นสิ่งของทดแทนหรือว่าได้มาจากด้านอื่นนะทดแทนมา ใดๆก็คือมันก็มีนะดีกว่าไม่มีเลยบางครั้งทำมา อาจจะขึ้นไม่มีเลยอ่ะเคยมีอยู่นะคลิปที่พี่หมอทำแล้วมันขึ้นไม่มีเลยอันนั้นเฟลกว่าอีกแต่อันนี้คือมันก็มีนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สายเสี่ยงโชคนะที่แบบชอบเล่นเลขวันนู้นวันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนั้นแต่ว่าในเรื่องอื่นมิติอื่นเรายังมีโชคจากทางอื่นอยู่นะคะโอเคอันนี้เป็น คำทำนายหรือว่าสิ่งที่ไพ่เห็นสำหรับคนที่เลือกสำรับที่2เราไปดูซิสำรับที่3เหลือสำรับเดียวละ สำรับนี้จะขึ้นไหมนะโชควันที่1กับวันที่16เนี่ย2สำรับนี้ไม่ขึ้นเลย <laughs> 2สำรับแรก ไม่มีเลยงั้นดูสิว่า สำรับที่3นะคะโชคลาภในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีเกณฑ์ยังไงบ้างมีโชคลาภมาจากทางไหนได้บ้างไปดูกัน คนที่เลือกสำรับที่3บอกเลย สำรับที่3เป็นสำรับที่พี่หมอมีความคาดหวังไม่ใช่เพราะว่าพี่หมอเลือกสำรับที่3นะสำรับที่พี่หมอเลือกคือสำรับที่1นะคะ แต่ว่าพี่หมอมีความหวังว่าจะขึ้นโชคจากการเสี่ยงโชคให้พี่หมอสักสำรับหนึ่งซึ่งมาฝากความหวังเอาไว้ในสำรับที่3แล้วปรากฏว่าก็นั่นแหละค่ะถ้าใครเลือกสำรับที่3แปลว่าทำใจได้เลยพี่หมอเกริ่นขนาดนี้ฉันไม่มีโชคจากการเสี่ยงแน่นอนใช่ค่ะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคในสำรับที่3ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะเอ๊ะลูกดวงพี่หมอนี่ลูกดวงที่ติดตามช่องพี่หมอนี่เขา คนมีโชคไม่ได้กดเข้ามาเล่นคลิปนี้หรอหรือยังไงนะแต่ว่า โชคลาภด้านอื่นมีนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะอธิบายนะ ของคนที่เลือกสำรับที่3อันนี้จะมาเด่นจากคนรักค่ะคู่ครองคนรักนะคะจะเอาโชคมาให้แล้วก็เด็กๆในบ้านจะเอาโชคบางอย่างมาให้ พอเป็นเด็กในบ้านหรือเป็นเอาเป็นบริวารในบ้านก็ได้นะคะหรือเด็กๆในบ้านแต่ว่าทุกคนน่ะเวลาพี่หมอพูดว่าเด็กในบ้านน่ะเอาโชคมาให้อะแล้วทุกคนจะชอบคิดว่าการเสี่ยงหมดเลยอะแบบเอาเขาไปหยิบเลขนู้นเลขนี้เลขนั้นนะแต่พี่หมอมองว่า อาจจะไม่ได้มาเป็นเรื่องนั้นนะคะอาจจะมาเป็นเรื่องอื่นหรือบางคนอาจจะได้โชคมาลักษณะเป็นเด็กเป็นหนึ่งชีวิตเข้ามาก็ได้นะมีโอกาสตั้งครรภ์จะมองเป็นโชคได้ไหมเนี่ย แต่เอาเป็นว่า เราจะได้อะไรบางอย่างจากอะไรใหม่ๆก็ได้อะไม่ต้องเด็กก็ได้อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะธุรกิจใหม่ไป part นั้นดีกว่าธุรกิจใหม่ นะคะงานใหม่ การเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย จะมี เขาเรียกว่ามันเป็นโชคในลักษณะที่ดึงเอาโอกาส ดึงเอาโอกาสทางการเงินดึงเอาโอกาสในการให้เราเกิดลาภเกิดผลอย่างเงี้ยค่ะผลตอบแทนต่างๆเข้ามาหาเราได้ในอนาคตคือเดือนนี้เราอาจจะไม่ได้แบบ เป็นกอบเป็นกำอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เราสามารถได้มาในลักษณะที่มันมั่นคงได้ลาภนี้มาได้โอกาสนี้มาแล้วมันมั่นคงการเงินเราดีขึ้นนู่นนี่นั่นนะคะจากคนรักเนี่ยก็จะเด่นแล้วก็จากคนรักเนี่ยพี่หมอจะไม่ตีความแค่เป็นตัวเงินนะแต่ตีความเป็นของขวัญของมีค่าของกำนันหรือจริงๆอาจจะไม่จำเป็นอ่ะเมื่อกี้พี่หมอบอกลาภจากเด็กคนนี้เก็ตหรือยังล่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นการเสี่ยงโชคก็คล้ายกับคนรักค่ะบางคนมีบุตร มีลูกมีหลานอายุเยอะแล้วคนเข้ามานั่งฟังอายุเยอะละ มีลูกมีหลานแล้วถึงเป็นคุณตาคุณยายละเป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาละ อยู่ๆหลานเอา ของมาให้ซื้อของมาฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถเป็นแบบนั้นได้หรือบางคนก็ให้เป็นตังก็ได้นะเดือนเนี้ยอยู่ๆ หลานสาวไปทำงานพิเศษมาเราเลี้ยงเขามาเราเล่นกับเขามาตั้งแต่เด็กดูแลเขามาแต่เด็กเขานึกถึงเราเขาก็เอาเงินมาให้เราได้หมดทุกคนอย่าไปตัดโอกาสทางการเงินให้มันเป็นแค่เรื่องแบบไม่ใช่สิอย่าไปตัดโอกาสหรือเข้าใจคำว่าโชคลาภอะแค่ทางเรื่องการเสี่ยงโชคนะไม่งั้นเราจะไม่โฟกัสอย่างอื่นเลยนะคะเราต้องโฟกัสอย่างนี้ด้วยนะคนรักเหมือนกันคนรักคู่ครองเหมือนกันค่ะเขาก็จะให้เราในลักษณะอย่างนี้แหละเข้ามาได้เหมือนกันนะคะกับอีกประเด็นนึงนะอีกประเด็นนึงก็จะมาในเรื่องของ บางคนอาจจะเกิดเป็นในลักษณะของทุกขลาภก่อน อันนี้คล้ายคลึงคนที่เลือกสำรับที่2เลยก็คืออาจจะไปมีประเด็นแบบ ขัดแย้งหรือมีปัญหาอะไรกับใครอย่างเงี้ยค่ะก่อนแล้วสุดท้ายเขาจะต้องเป็นฝ่ายแบบชดเชยสิ่งนั้นให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าขอให้ไม่ไปเป็นแบบนั้นแล้วกันมันปวดหัวให้มันเข้ามาดีๆดีกว่าเนาะให้เป็นคนรักคู่ครองหรือว่าบุตรหลานบริวารให้เรามานะคะก็จะมาในลักษณะประมาณนี้ลาภอีกอย่างหนึ่งนะที่ขึ้นอันนี้คล้ายคนกองที่หนึ่งเหมือนเอามาผสมกันนะคะก็คือ ลาภปากนะบางคนก็จะมีคนแบบซื้อเป็นลักษณะของฝากขนมนู่นนี่นั่นเดือนนี้ได้เยอะนะมีเกณฑ์ได้อะไรแบบนี้มาเยอะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย พอเราคิดว่า ไม่เห็นมันจะเป็นตัวเงินมันจะรู้สึกว่าไม่ใช่โชคถ้าเรามองแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเราคิดกลับด้านนะใช่ค่ะเราได้มาเป็นสิ่งของ บางคนได้มาเป็นของกินแต่คุณลองมองสิมูลค่าของกินที่เขาให้คุณน่ะ หรือบางทีเขาพาคุณไปเลี้ยงข้าวมันเป็นเม็ดเงินที่เราไม่ต้องจ่ายเราไม่จำเป็นต้องซื้อแต่เราได้ของชิ้นนี้มาเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเราแต่เราได้ของชิ้นนี้มานั่นก็เรียกว่าโชคลาภแล้วนะคะแค่มันเป็นลาภปาก <laughs> มันเป็นลาภลักษณะอื่นเท่านั้นเองเนาะ โอเคค่ะก็นี่แหละโชคลาภในช่วงเดือนกรกฎาคมของทั้ง3สำรับนะหวังว่าจะถูกใจนะหวังว่าจะโอเคหวังว่าจะยิ้มออกกันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะถึงแม้ว่า เราอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชค บางคนให้ความหวังกับเรื่องนี้มากๆ การเล่นคลิปโชคลาภเนี่ย เหมือนทุกคนเข้ามาแล้วอยากได้ยิน พี่หมอก็อยากให้ไพ่ขึ้นเหมือนกัน แต่ในเมื่อไม่ขึ้น ไม่เป็นไร เรายังมีทางอื่น แล้วเราก็ยังมีความหวังในเดือนต่อไป โอเคไหม เดี๋ยวจะทำของเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาให้ทุกเดือนเลย จนกว่าเราจะหยิบได้ไพ่โชคลาภแล้วเราค่อยว่ากัน โอเคไหมคะนะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะสนุกแล้วก็ ฟังแล้วสบายๆนะจอยๆมันคืออาหารว่าง คั่นเวลาอาหารหลัก <laughs> คั่นเวลา เบรกจากคลิป 12 ราศีคลิปดวงวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะทำไพ่เล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ขอขายคลิปตัวเองก่อน ฝากทุกคนที่เข้ามาเล่นติดตามด้วยนะคะ เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนกรกฎาคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรเราหรือว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนั้นเป็นไพ่เล่าเรื่องที่เป็นพลังงานดี healing ฮิลใจทุกคนฟังได้จะไม่มีด้านลบเลยอยากให้ทุกคนไปลองฟังกันรับพลังงานดีๆในช่วงเดือนกรกฎาคมไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวจะทำออกมานะน่าจะวัน2วันเดี๋ยวดูก่อนนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ